Hello，大家好，欢迎大家来到第四季的跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。这季的中文课，我们要根据老师的日常生活中来学习中文。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือซีซั่น4ค่ะ บทเรียนในซีซั่นนี้นะคะ จะเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเหล่าซือค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องชาวจีนกันแล้วค่ะ ชุนเจี๋ยหรือที่พวกเราเรียกกันว่าตรุษจีน ปีนี้ตรงกับวันอะไร ชาวจีนที่แผ่นดินใหญ่จะได้หยุดกันวันไหนบ้าง เราจะได้รู้กันในบทเรียนของเราซื้อคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้จะมีทั้งคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับเทศกาล คำอวยพรปีใหม่ของประธานาธิบดีจีนที่เทียนจิน และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะรับรองว่าเรียนจีนกับหยางเหล่าซือในหัวข้อตรุษจีนครั้งนี้ สดใหม่และไม่ซ้ำใครค่ะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เหล่าซือแล้วไปเข้าห้องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือตอนวันหยุดตรุษจีนปี 2024 กันค่ะ ไปกันเลย ศัพท์หลักของเราในวันนี้ค่ะ ไม่ใช่คำใหม่นะคะ คำนี้ค่ะ คำว่าเจี๋ย เจี๋ยหมายถึงวันเทศกาลค่ะ เราซื้อเคยสอนเกี่ยวกับวันเทศกาลต่างๆ ทั้งของจีนแล้วก็ของสากลตลอดปีนะคะ ว่าภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นวันวาเลนไทน์เป็นต้นค่ะ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ลองคลิกที่ลิงก์ข้างล่างค่ะ เราซื้อส่งไว้ข้างล่างแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราไปดูพินอินของคำนี้กันดีกว่าค่ะ คำว่าเจี๋ยนะคะ สะกดแบบนี้ค่ะ พยัญชนะก็คือตัว J นะคะ ออกเสียง G สระผสม 2 ตัวค่ะ ตัว I กับตัว E ออกเสียง EA นะคะ EA อย่างนี้ค่ะ ใส่วรรณยุกต์เสียงที่ 2 ไว้บนตัว E เพราะว่าตัว E มาก่อนตัว I นะคะ ตามการเรียงสระเดี่ยวของจีนนะคะ มาผันกันค่ะ G E J J เจี๋ย เจี๋ย หมายถึงเทศกาลค่ะ ตอนนี้ไปดูวิธีเขียนตัวนี้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ มีขีดน้อยมากค่ะ มีเพียง 5 ขีดเท่านั้นเองนะคะ ไปดูค่ะว่าเขียนยังไงนะคะ เริ่มจากเส้นไหนมาก่อนหลังนะคะ เริ่มจากเส้นนี้ก่อนนะคะ เส้นที่ 1 2 ลงมานะคะ 3 ข้างขวาค่ะ ส่วนประกอบด้านล่างค่ะ 4 อันนี้มาก่อนนะคะ ยาวๆมาเลยค่ะ แล้วก็ 5 เป็นเส้นลงมาตรงๆแบบนี้ค่ะ คำว่าเจี๋ยเขียนง่ายๆแบบนี้นะคะ ลองกด pause แล้วก็ฝึกเขียนให้คล่องๆนะคะ แล้วก็ฝึกสะกดพินอินให้คล่องๆ อ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ คำว่าเจี๋ยไม่ใช่สระเอียธรรมดานะคะ เป็นอีเอะนะคะ เจี๋ย เจี๋ย คำว่าเจี๋ยค่ะ หมายถึงเทศกาลค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาดูเนื้อหาเกี่ยวกับตรุษจีนของหยางเหล่าซือในปีนี้ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ 生词คำศัพท์ ไปดูศัพท์ของเราในวันนี้เกี่ยวกับเทศกาลนะคะคำว่าเจี๋ยหมายถึงเทศกาลค่ะ เจี๋ยรื่อก็คือวันเทศกาลนั่นเองนะคะ เจี๋ยรื่ออ่านตามหลักสูตรนะคะ เจี๋ยรื่อวันเทศกาล ไปดูคำที่สองค่ะ ติ้งหยีหมายถึงกำหนดให้เป็นนะคะ ติ้งหยีกำหนดให้เป็นหรือว่าตรงกับวันที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ แต่ว่าวันหยุดตามเทศกาลของจีนนะคะ เขาจะกำหนดตามวันตามปฏิทินจีนค่ะคำว่าปฏิทินจันทรคตินะคะ ภาษาจีนจะเรียกว่าอินลี่หรือว่าหนงลี่ก็ได้ค่ะ อินลี่หรือว่าหนงลี่หมายถึงปฏิทินจันทรคตินะคะ ลองอ่านตามหลักสูตรนะคะคำว่าติ้งหยีหมายถึงกำหนดให้เป็น ติ้งหยี อินลี่ อินลี่ หรือว่าหนงลี่ หนงลี่ ปฏิทินจันทรคติค่ะ ไปดูคำศัพท์ต่อไปนะคะคำต่อไปค่ะ ถ้าเป็นเทศกาลตรุษจีน ภาษาจีนจะเรียกว่าชุนเจี๋ย ชุนเจี๋ยคำว่าชุนนะคะ มาจากฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ ก็คือชุนเทียนนะคะ เจี๋ยก็คือวันเทศกาลค่ะ เพราะว่าเทศกาลนี้ตรงกับช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเทศกาลชุนเจี๋ยนั่นเองค่ะ ชุนเจี๋ยไปดูคำต่อไปค่ะ ชูซีเป็นวันส่งท้ายปีเก่าค่ะ ชูซี ชูซีก็คือตรงกับวันที่ 30 เดือน 12 ตามปฏิทินจีนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันค่ะว่าชูซีปีนี้ตรงกับวันอะไรในปฏิทินสากลค่ะ ชูซีวันส่งท้ายปีเก่าค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ ลี่ชุน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในวันเทศกาลตามฤดูกาลของจีนนะคะลี่ชุนหมายถึงเป็นวันเริ่มต้นหรือวันแรกของฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ ลี่ชุน ลี่ชุนปีนี้ผ่านไปแล้วนะคะ เพิ่งผ่านมาไม่นานเองค่ะทุกคน ลี่ชุนวันแรกของฤดูใบไม้ผลิค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะว่ามันตรงกับวันอะไรกันแน่ของปีนี้ค่ะ ไปดูคำศัพท์ต่อไปค่ะฉวนถงฉวนถงหมายถึงตามประเพณีนะคะ หรือว่าดั้งเดิมนั่นเองค่ะฉวนถงหมายถึงตามประเพณีค่ะคำต่อมาค่ะ จู้เย่น จู้เย่นหรือจะเรียกสั้นๆว่าจู้ก็ได้นะคะ จู้เย่นจะใช้เวลาอวยพรอะไรให้กับใครก็ตามนะคะ จะขึ้นต้นด้วยว่าจู้แล้วตามด้วยชื่อคนนั้น หรือว่าตามด้วยคุณนะคะสรรพนามจู้หนีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จู้เย่นหมายถึงปรารถนาค่ะ เป็นการอวยพรให้เขาเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่นอย่าง祝你新年快乐ขอให้เธอ สุขสันต์วันปีใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ เป็นปีที่จะถึงนี้นะคะเขาเรียกว่าหลงเหนียนค่ะ หลงเหนียนก็คือปีมังกรค่ะ จากปีกระต่ายเข้าสู่ปีมังกรอีกไม่กี่วันนี้เองค่ะทุกคน หลงเหนียนหมายถึงปีมังกรค่ะ หลายๆคนบอกมังกรปีนี้พ่นไฟดุมากนะคะ แต่ประธานาธิบดีจีนท่านบอกว่ามังกรเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังค่ะ ท่านบอกว่าหลงเหนียนชงหมาเหลอหัวลี่ มังกรเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังค่ะ เราควรจะมองโลกในแง่ดีนะคะ มังกรจะให้พลังในการต่อสู้ชีวิตกับเราค่ะ หลงเหนียนปีมังกรค่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ แล้วกลับมาดูคำอวยพรภาษาจีนในช่วงตรุษจีนกันค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราได้เรียนคำนี้ไปแล้วค่ะ จู้เย่นหรือว่าจู้นะคะ สั้นๆ หมายถึงอวยพรนะคะ หรือว่าปรารถนา จู้เย่นหรือว่าจู้หนีก็คือปรารถนาให้เธอ身体健康สุขภาพแข็งแรงค่ะ身体หมายถึงสุขภาพนะคะเจียนคังก็คือแข็งแรงค่ะจู้หนี身体健康ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงค่ะจู้หนี身体健康ไปดูอีกคำอวยพรหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ก็เรียกว่าเหอเจียซิ่งฝูเหอเจียก็คือทั้งตระกูลนะคะซิ่งฝูก็คือมีความสุขค่ะเหอเจียซิ่งฝูหรือว่าจู้หนีเหอเจียซิ่งฝูขออวยพรให้คุณทั้งตระกูลมีความสุขค่ะ อีกคำอวยพรหนึ่งค่ะทุกคน生活更美好祝你生活更美好คำว่า生活หมายถึงชีวิตนะคะเกิ้งก็คือมากยิ่งขึ้นนะคะ美好ก็คือดีงามค่ะ生活更美好ก็คืออยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ祝你生活更美好ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ค่ะและนี่ก็คือคำศัพท์และก็คำอวยพรเป็นภาษาจีนสำหรับช่วงตรุษจีนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับตรุษจีนเพิ่มเติมกัน แล้วก็ไปดูกันค่ะว่าคนจีนจะได้หยุดวันไหนบ้างนะคะ ในปีนี้ค่ะ เราจะพาไปดูปฏิทินจีนกันเลยนะคะ春节ตรุษจีน ตอนนี้เราไปเรียนหนึ่งประโยคเกี่ยวกับตรุษจีนกันนะคะ เขาบอกว่า春节是中国四大传统节日之一。春节是中国四大传统节日之一。อีกครั้งหนึ่งนะคะ春节是中国四大传统节日之一。
ประโยคนี้นะคะหมายความว่า ตรุษจีนนั้นเป็นหนึ่งใน4เทศกาลดั้งเดิมของจีนค่ะ คำว่าฉวนถงเราเรียนไปแล้วนะคะก็คือตามประเพณีนั่นเองนะคะเจี๋ยยื่อก็คือวันเทศกาลค่ะจงกัวซื่อต้าฉวนถงเจี๋ยยื่อจืออี หนึ่งใน4เทศกาลดั้งเดิมของจีนค่ะ ตรุษจีนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูค่ะอีก3เทศกาลที่เหลือคืออะไรนะคะนอกจากตรุษจีนหรือว่าชุนเจี๋ยแล้วก็จะมีเทศกาลชิ่งหมิงเจี๋ยก็คือเชงเม้งนะคะประมาณเดือนเมษายน แล้วก็มีเทศกาลต้วนอู่เจี๋ยเทศกาลไหว้พระจังหรือว่าเทศกาลแข่งเรือมังกรค่ะซึ่งก็จะอยู่ราวๆประมาณเดือน5นะคะตามปฏิทินจันทรคติของจีนค่ะถัดมานะคะเทศกาลนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ตรุษจีนก็คือเทศกาลจงชิวเจี๋ยไหว้พระจันทร์ค่ะทุกคนประมาณเดือน8ตามปฏิทินจีนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็น4เทศกาลดั้งเดิมที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่ของจีนค่ะ มีชุนเจี๋ยชิงหมิงเจี๋ยต้วนอู่เจี๋ยแล้วก็จงชิวเจี๋ยค่ะทุกคน ตอนนี้เราไปเรียนประโยคอีกประโยคนึงเกี่ยวกับตรุษจีนกันค่ะเขาบอกว่าชุนเจี๋ย定于农历正月初一春节定于农历正月初一หมายถึงนะคะตรุษจีนกำหนดให้เป็นหรือว่ากำหนดให้ตรงกับวันที่ เจิงเย่ในที่นี้นะคะหมายถึงเดือน1นะคะชูอีก็คือวันที่1นั่นเองค่ะตามปฏิทินจีนนะคะหนงลี่ก็คือปฏิทินจันทรคติค่ะ ตรุษจีนนะคะกำหนดให้ตรงกับวันที่1เดือน1ตามปฏิทินจันทรคติค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะประโยคนี้อ่านตามเหล่าซือค่ะชุนเจียติ้งหยูหนงลี่เจิ้งเย่ชูอี ตรุษจีนตรงกับวันที่1เดือน1ตามปฏิทินจีนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปฏิทินปีนี้กันนะคะว่าตรุษจีนตรงกับวันอะไรในปฏิทินปีนี้ค่ะ เรามาดูรายละเอียดของปฏิทินก่อนนะคะ二月อันนี้เป็นปฏิทินของเดือนกุมภาพันธ์นะคะปี 2024 ก็คือปีนี้เลยนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตรุษจีนนะคะเห็นไหมคะตรุษจีนก็คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของปีนี้ค่ะเห็นตามปฏิทินข้างล่างนะคะเขาเขียนว่าชุนเจียค่ะ เพราะฉะนั้นวันที่ 9 นั้นก็คือ ฉูซีค่ะก็คือวันส่งท้ายปีเก่านะคะวันฉูซีค่ะตรงกับ 9 กุมภาพันธ์ปีนี้นะคะพวกเราจะเรียกว่าวันไหว้กันค่ะศุกร์นี้แล้วค่ะทุกคนเตรียมซื้อของไหว้กันหรือยังคะ วันฉูซีนะคะจะเป็นวันที่ครอบครัวจะได้กลับมารับประทานอาหารร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ อีกวันหนึ่งที่เราซื้ออยากให้ดูในปฏิทินนะคะก็คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ค่ะทุกคน เป็นวันลี่ชุนนะคะหรือที่ตะกี้เราเรียนในคำศัพท์ก็คือวันเริ่มต้นแห่งฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ ฤดูใบไม้ผลิปีนี้เริ่มต้นแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เราไปดูวันหยุดกันบ้างนะคะคำว่าซิลที่เราเห็นในปฏิทินที่เป็นสีแดงๆเห็นไหมคะหมายถึงหยุดพักผ่อนหรือว่าหยุดนะคะคนจีนจะได้หยุดตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะปีนี้นะคะหยุดยาวๆไปเลยนะคะแต่เขาจะต้องไปทำงานวันที่ 4 กับวันที่ 18 นะคะเป็นการชดเชยค่ะเป็นวันอาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแล้วช่วงนี้หลายๆบริษัทในเมืองจีนก็เริ่มหยุดแล้วนะคะหลายคนก็เริ่มไม่มีการส่งของแล้วนะคะ แต่ว่าวันหยุดทางการจริงๆก็คือ 10 ถึง 17 ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วกลับมาดูคำอวยพรของประธานาธิบดีจีนกันค่ะสักครู่เดียวค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะประมาณวันที่ 1 ถึง 2 กุมภาพันธ์นะคะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้เยือนนครเทียนจินซึ่งเป็นหนึ่งใน4เทศบาลนครของจีนนะคะท่านได้มีโอกาสเยี่ยมชมชาวบ้านแล้วก็ผู้ประสบภัยนะคะเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วก็ได้ให้คำอวยพรตอนที่ประชาชนมาให้การต้อนรับท่านนะคะ ท่านได้อวยพร แบบนี้ค่ะ祝你们身体健康，阖家幸福，生活更美好พอจะรู้ความหมายของทั้งหมดนะคะเราได้เรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะจู้หนีเมินก็คือขอให้พวกคุณ身体健康มีสุขภาพแข็งแรง阖家幸福ทั้งตระกูลมีความสุข生活ก็คือชีวิต更美好มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็คือคำอวยพรของประธานาธิบดีนะคะในช่วงเช้าของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่นครเทียนจินค่ะ หลาซือก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะกัวเนียนห่าวสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะศัพท์หลักของเราก็คือคำว่าเจี๋ยนะคะเราได้รู้ว่าชุนเจี๋ยก็คือเทศกาลปีใหม่ของจีนนะคะหรือว่าตรุษจีนนั่นเองค่ะเราได้รู้แล้วว่าปีนี้ชาวจีนจะได้หยุดวันที่ 10 ถึง 17 กุมภาพันธ์นะคะทุกคน ติดตามในคลิปเรียนจีนกับชีวิตประจำวันของเราซื้อต่อไปนะคะเราซื้อรับรองว่าสนุกมีสาระและก็ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ好了，这就是今天的课了，我们来一起喊口令吧。มาท่องสโลแกนกันค่ะทุกคน我学习我聪明我快乐เย้ฉันเรียนฉันฉลาดฉันมีความสุขเย้请点赞分享和关注谢谢大家ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราซื้อด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ